เมื่อวานนักข่าวผมก็งงนะนักข่าวไปถาม อาจารย์วิษณุแล้วก็ไปพาดหัวแบบนี้คุณนันทิยา วิษณุโยนวันนอสภาตัดสินใจโหวตนายกหรือไม่หากศาลรัฐธรรมนูญรับวินิจฉัยคดีพิธา คือไม่ใช่อาจารย์วิษณุโยนนะคือมันไม่ใช่หน้าที่ของอาจารย์วิษณุนะที่จะไปตัดสินคือถ้าแบบถ้าโยนคือหมายว่าคุณเนี่ยมีหน้าที่โดยตรงใช่ไหม
แต่คุณไม่ทำ
คุณไม่ทำแล้วคุณโยนมาให้ผม อะไรอย่างเงี้ยนะ
เออเออ
เออเมื่อวานเนี่ยนะครับอาจารย์วิษณุเครืองามนะครับรองนายกรัฐมนตรีให้สัมภาษณ์นะครับถึงกระแสข่าวที่ว่าสวจะเสนอให้โหวตนายพิธา รอบเดียวนะครับให้เป็นไปตามข้อบังคับการประชุมรัฐสภาข้อที่สิบเอ็ดว่าสามารถทำได้หรือไม่ อาจารย์วิษณุก็บอกว่าขอให้ว่าไปตามข้อบังคับการประชุมสภาก็แล้วกันและขณะนี้มีประธานรัฐสภาและสมาชิกรัฐสภาครบแล้วก็ขึ้นอยู่ที่สมาชิกรัฐสภาและประธานจะว่าอย่างไรเนื่องจากรัฐธรรมนูญมาตราสองเจ็ดสองไม่ได้บอกวิธีการซึ่งประธานเนี่ยสามารถแก้ไขเปลี่ยนแปลงและตีความได้ หากเกิดความขัดแย้งก็อยู่ที่ประธานรัฐสภาจะตีความไม่ต้องส่งศาลรัฐธรรมนูญส่วนการลงมติเลือกนายกนะครับสมาชิกก็ลงมติได้สามแบบคือเห็นด้วยงดออกเสียงและไม่เห็นด้วยแม้จะเสนอเพียงชื่อเดียวหรือมีการเสนอแข่งขันหลายชื่อก็ตามนะครับ อีกประเด็นหนึ่งเนี่ยที่นักข่าวถามก็คือว่าหากการโหวตนายพิธาเป็นนายก อยู่ในช่วงที่ศาลรัฐธรรมนูญรับคดีไว้พิจารณารัฐสภาจะลงมติได้หรือไม่นะครับอาจารย์วิษณุก็ตอบบอกว่า เรื่องนี้จะทำอย่างไรไม่ใช่ข้อกฎหมายแต่เป็นความคิดเห็นทางการเมืองของแต่ละฝ่ายซึ่งอาจจะมีจุดยืนที่ต่างกันหรือเหมือนกันก็ไปว่ากันด้วยเสียงในสภานะครับและถ้าหากว่าศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยว่าต้องหยุดปฏิบัติหน้าที่ถือว่ามีมลทินแล้วรัฐสภาควรจะโหวตให้หรือไม่อันนี้นักข่าวถามต่ออีกนะครับ อาจารย์ก็บอกว่าเรื่องนี้ไม่ว่าจะเป็นนักวิชาการหรือตัวเองพูดก็ตามมันก็จะไม่มีผลอยู่ที่ประธานนะครับแล้วก็สมาชิกจะพิจารณานะครับส่วนเรื่องการเสนอให้มีการเลื่อนเลื่อนการโหวตไปก่อนเพื่อรอการวินิจฉัยของศาลจะเหมาะสมกว่าหรือไม่คำถามนี้อาจารย์วิษณุบอกว่าผมไม่ควรออกความเห็นกรณีนี้นะครับพอออกไปแล้วปุ๊บเนี่ยเดี๋ยวก็จะไป
เป็นประเด็นอ
เป็นประเด็นีอีกว่า
ก
อาจารย์วิษณุเห็นควรนะ
ซึ่งท่านก็ไม่ได้อยู่ในฐานะ
ถูกต้องนะ
ที่จะแสดงความเห็นในเรื่องนี้ได้อยู่แล้วแล้วก็ไม่ได้มีผลอะไรด้วยเนี่ยนะคะ
เพราะเรื่องนี้เป็นเรื่องสภาล้วนๆเลยนะฮะ
ใช่แล้วก็ทุกเรื่องที่นักข่าวถามเนี่ยก็เป็นเรื่องของสมาชิกรัฐสภาล้วนๆเลยแล้วก็ประธานรัฐสภาด้วยนะคะว่าจะตัดสินใจอย่างไรในข้อคำถามเมื่อสักครู่แต่ว่าอย่างไรก็ตามค่ะ
ครับ
เอ่อสวดิเรกฤทธิ์เจนคลองธรรม เสนอความเห็นว่าจะขอโหวตจะขอเลื่อนโหวตนายกออกไปก่อนเพื่อให้ความเป็นธรรมกับคุณพิธาเพราะว่าตอนนี้คุณสมบัติของคุณพิธาเนี่ย ยังไม่ชัดเจน
ก้ำกึ่งก้ำกึ่งอยู่
เพราะฉะนั้นมันอาจจะเป็นปัญหาให้กับสมาชิกรัฐสภายังไม่แน่ใจว่าจะโหวตให้ดีหรือไม่โหวตให้ดีก็เลยเสนออันนี้เป็นการให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชนก่อนนะคะสำหรับสวดิเรกฤทธิ์เจนคลองธรรม